สักการะพระประจำวันเกิดทั้ง7วัน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง พระประจำวันเกิดวันอาทิตย์ คือ พระพุทธรูปปางถวายเนตร จะทำให้เกิดความสมบูรณ์พูนสุข พระประจำวันเกิดวันจันทร์ คือ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ จะทำให้เกิดความสุข แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ พระประจำวันเกิดวันอังคาร คือ พระพุทธรูปปางไสยาสน์ จะทำให้เกิดความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตอย่างคาดไม่ถึง พระประจำวันเกิดวันพุธกลางวัน คือ พระพุทธรูปปางอุ้มบาตร ทำให้บังเกิดความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตอย่างคาดไม่ถึง พระพุทธรูปประจำวันเกิดวันพุธกลางคืน คือ พระพุทธรูปปางป่าเลไล ทำให้บังเกิดความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตอย่างคาดไม่ถึง พระประจำวันเกิดวันพฤหัสคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ หรือปางตรัสรู้ จะทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์พูนสุขอย่างน่าอัศจรรย์ พระประจำวันเกิดวันศุกร์คือ พระพุทธรูปปางรำพึง จะทำให้เกิดความปลอดภัย บุญบารมีคุ้มครอง พระพุทธรูปประจำวันเกิดวันเสาร์คือ พระพุทธรูปปางนาคปรก ทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์พูนสุขอย่างคาดไม่ถึง